สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แจงจะพามาเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2568 ซึ่งปีนี้นะคะเขามาในธีมร้อยดวงใจปวงประชาน้อมสำนึกพระเมตตา องค์สภานายิกาสภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะจะแบ่งเป็น 7 โซน แล้วก็จะมีโซนร้านค้าเอกชน แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตู 4 ค่ะ ติดกับ MRT สีลม ทางออกที่ 1 หรือใครมาทาง BTS ก็ลงสถานีศาลาแดงและเดินต่อมานิดนึง เข้าประตูที่ 4 มา จะสังเกตเห็นพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 เดินเข้ามาเลี้ยวขวา เราก็จะเจอร้านกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นหลายเขตมาก ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เนื้อย่าง
หอมเนาะ
ครับผม
เนื้อย่างเนื้อทอดไส้อั่วเนื้อนะครับไข่ครับครับช้อนมัน ก็เหลว
Lobster City ได้ปะ หอยทอดน่ากินอ่ะ
ปีที่แล้วซื้ออะไรนะไส้อั่วเหรอ
ไส้อั่วเหรอ
ปีที่แล้วอ่ะ ที่เธอบอกให้ฉันมาซื้อจำได้ไหม
เออใช่จำได้ อันนี้ลาซานญ่า วิชอบย่างก็น่ากินนะแต่น่าจะเนื้อปะ
นี่เนื้อย่าง
ขอบคุณนะคะ เดียวมาก
<laughs> มันจะไม่ใช่หมูกรอบนะเดี๋ยวเจอ
ซูชิ หมูปิ้ง
เป็นเป็ดย่าง ไม่ใช่หมูกรอบเป็นหมูแดง
เกี๊ยว อุ๊ยแก้มใส ไม่
กูงง logic
มันอาจจะ นี่ไง ของกินเขาเยอะอยู่นะต่อไปเรา
เนี่ยหมูแดงหมูกรอบอยู่เนี่ยเมืองตรัง
ต่อไปเราจะไป นี่ใช่อันเนี้ยต้องดีของอร่อย57ที่ตอนนั้นเราก็เคยเข้ามา
เนี่ยดูหมู
เออเมืองตรังเนี่ยเมืองตรังเนี่ยคนละครึ่งด้วย
สวัสดีค่ะกะเพราเหลือแค่นี้
กว่าเปล่าหมูมี200 300 400ค่ะ
200 เก้า200ไหมล่ะ
อันนี้ใช่เหรอ
สวัสดี
คนละครึ่งได้ใช่ไหม ใช่มั้ง ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
ใช่ค่ะ
กับเพิ่มหรือยังตังกับทำเองขายเองพี่อร่อย
มันเป็น มันเป็นเหมือนกันทั้งกรอบทั้งแดงค่ะแต่บางคนก็ไม่ทานหมูแดงก็จะเป็นกรอบล้วนแบบนี้ขีดละ100แต่ถ้ารวมกันแบบนี้ขีดละ80 บาท200ได้2 ขีดครึ่ง
อันนี้ก็คุณปอต้องรวยนะคะครับผม สวัสดีตาเชิญจ้า
เพราะว่าหมูแดงเราต้องปาดมาจากตัวค่ะเพราะหนูใช้หมูผัด
ไม่นั้นมันไม่ทุกกับผมบอกว่าเรายังกับพี่เราไม่มีน้ำมันพืชครับ
น้ำมันหมูล้วนๆเลยครับ
หมูล้วนๆกับต้องเลยกับผมเชิญครับต่อด้วยค่ะ
แล้วก็ 100 กรอบล้วน
พี่จ๋าเชิญเลยนะครับ
ได้ครับ เพราะทานไม่หมดใส่ตู้เย็นใช้หม้ออบหม้อทอดนะ
สวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวหนูเอาตะเกียบให้เราหนู
ได้จ้า
แค่นี้นะครับวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะไหนบีบีโชว์สิ
ครับ
ได้มาแล้วค่ะหมูกรอบเมืองตรัง
จริงๆผสมก็น่ากินนะ
เออที่แกเห็นอะ ฉันบอกแล้วมีหมูแดงหมูแดงก็น่ากิน อันนี้ไก่จิรพันธ์
โอ้ไก่
ไก่แดงเหรอ
ปักใต้
ไก่กะทิ นี่อะไรอ่ะเมี่ยงคำ
นี่หมูกรอบราชาหมูกรอบ อันนี้ขีดละ70 บาท
แม่ชราแม่ชรา
หอยจ้อปูทองอีกแล้ว
จ้อไหมวันนี้ยังไม่ได้มีจ้อเลย
เนี่ยจ้อปูไม่เอา
แค่คืนเหรอ จอกันเชียงปู สี่ เอาป่ะล่ะ คนละครึ่งด้วย น้ำมีแค่เยอะ
8 ลูก7 ลูก
เดี๋ยวไปนั่ง เตาเลย เดี๋ยวลวกปาก ไม่ต้องถือ
เซเว่นก็มา ไปออก
ทิ้งขยะต้องทิ้งให้แบบ
อ่ะดีๆลงไป <laughs> ดีลงไปแล้ว
ตะปู ทางปะ
ไม่มีปะ
มันเป็นหมึกเกาหลี
ปีที่แล้วหมดเลยจำได้เลย
ใช่จำได้เลย
เขาไปคำถามเดิม เนี่ยร้านอาหาร
เนี่ยโซน FA อยู่ไหน อ๋อนี่ เสียง ใช่ เริ่มแล้ววันนี้ อุ้ยนางน่ารักนะ
จังหวะนี้แหละ
อยู่ที่ อันนี้เหรอ ประตู3เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะไป3.5 3.5คำแรกให้บีก่อนเลย ให้กินก่อน ร้อนไหม บอก
อ้วนอ่ะ
แบ่งกันอ้วก ระวังหกนะ
เนี่ย เจ้าหมูแดงหรือเปล่า
เอาหมูแดง อันไหนน่ากินกัน
เดี๋ยวไม่จะตกก่อนนะ <coughs>
อืม กรอบอยู่
กรอบไม่กรอบ
กรอบ อืม เป็นกรอบที่ไม่แข็งเธอเข้าใจปะ คือบางทีหมูกรอบ กรอบแต่มันไม่ตอนไม่แข็งอ่ะ
เป็นหมูแดงที่อร่อยเลยล่ะ
อืมหมูแดงก็อร่อย พอแล้ว
เหลือแค่เนี้ยยังจะเอากลับบ้านอีก
ถึงบ้านดิ เดี๋ยวพอถึงบ้านอิ่ม
เออ
เอาเลยเมื่อกี้เขากินไง
เอากินแล้ว
นะ ดีนะเขายังแถมมาติดให้นิดนึงอ่ะ
เออ
อืม
ขวด ที่ใจค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้อายุเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม้แหลมเสียบในกระป๋องนี้นะคะ ที่เหลือทิ้งในนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรรู้ นี่ไงเนี่ย เจ้าหน้าที่
อันนี้ดัง เนี่ยวิปครีม
จะกินอันนี้
เธอดูแถวดิ
จะกินโอวัลติน
ไทยเดนมาร์ก กินโอวัลตินดีกว่า เห็น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก ไก่มะระ แกะปะ
โปะข้าวด้วยที่
เออมีข้าวด้วย
เขาเรียกปลาแกะ
ปลาแกะ มันใช่ ระวังนะอย่าไปคุย ไทยฉกอาโกฉก หมดแล้วล่ะ แต่ดูจำนวนคิวที่รอ 114 คิว นี่คือจำนวน คนรอ โอวัลติน
1497 ครับ1497เชิญจ้า1498ครับ
ยื่นบัตรคิวด้านนี้นะคะ แล้วก็หยิบน้ำนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตตรวจบัตรคิวก่อนนะคะ
จ่ายได้เลย
เอ้ยไม่มีถุงใช่ปะ ไม่สีชอบ
ก็บอกเอาเถอะไม่เก็บอยู่แล้วกัน
เออไม่เก็บละ
ไม่หวีกินหรอก
โอ้ยวะ รอบนี้มันมีอันนี้ด้วยทุกคน มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีเศษดินกบอยู่ข้างบน
มันใช่ไหม มันใช่
เนี่ยมีเศษดินกบอยู่ข้างบนฝังอยู่
นี่ทุกคนมันมีอะไรไม่รู้อยู่ คอย ลอยคอไหม
หวานอีกแล้วอ่ะ
มึงก็เข้าประตูพระรูปนั่นแหละ หมูยออีกแล้ว ทานไข่ อะไรคะไข่
อิง
อยากจะซื้อ ไม่ทำไมนะกินน่ารักจัง
ญี่ปุ่น
แสบตูด เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม อยากกินอะไรอีกอ่ะ หมกปูไหมอุ้ยเขาเห็นในคลิปอ่ะ
ห่อหมก
มันมีห่อหมกด้วย นี่เหรออยากกินไหม
จะกินไหม
อุ้ย user choice เลยเด้
สองกระทง120 บาท
โคตรปูน่ากิน โอ้โหแถว
หล่อมาก
ตอนนี้เทพผลิตนะคะมา ซื้ออันนี้ค่ะ เขาได้ user
ๆจะได้เยอะอย่างนี้เปล่า
ห่อหมกค่ะกล่องหนึ่ง ใช่อันนี้ต้องไปเวฟอีกไหมอะคะ
อันนี้ทานได้เลยครับลูกค้า
อ๋อ
ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ทานไปถึงบ้านก็ไปเวฟอีกทีหนึ่ง
ไปเวฟอีกทีหนึ่ง
ให้มันร้อนนะครับได้เลย
ชิมได้เลยนะคะ
น่าเกลียด
ชิมกันก่อนได้เลยค่ะพี่จ๋า
เราก็จะไม่โดนบ่น
ใช่ต่อให้หล่นก็ไม่แตก น่ารักมาก
มีกุ้งดองด้วยค่ะทุกคน ไอศครีมอะโวคาโด
ครับพี่
รีหาถังขยะให้หน่อยจิ
อ๋อนี่ใส่ใหม่เหรอเออ
ไม่เอามาดู สี
สนุกจะมาเล่นแหละ จ้ะ
ไปเล่นสไลเดอร์ แล้
กี่ขวบ
วตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยดูก่อน
ใส่ ดูดวงไหม
สายโมสายโม
ไม่ได้คอยสองหลักคอยสองช่อง รู้สึกว่าที่ใจกันเหลือเกินนะน้องคนนี้ลงเลยขอให้โชคดีนะครับ ไม่มีใครตบมือให้เราเลยอ่ะเนาะตบมือให้ตัวเองก็ได้ ตบมือแบบแห้งเลย รอบใหม่ครับรอบใหม่แก้ตัวจ้ารอบนี้ 350 บาทเหมือนเดิ
เก่ารัก
โอ้โหสาขานี้แบบเบามาก
มนะ แล้วก็เชิญนั่งเลยครับเรียนเชิญได้เลยครับนะร่วมลุ้นร่วมสนุกกัน
นี่นะคะทุกคน
โอเคจ้ะ
แนะนำมาโซนสวนสนุก
ได้
พอแล้ว อย่ายอมแพ้กันครับข่าวบินไปไหนสู้ต่อ อย่าไปยอมสู้ต่อ
นี่เป็นแผง
รอบที่จะอย่ายอมแพ้ ไม่เกี่ยวไม่เราไม่เกี่ยวให้คนนี้เลือกเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเอาเลือกแหละไปไหนน้องจ๋าอีกรอบนึงเชื่อพี่เดี๋ยวพี่ไปส่ง
นะคะถูกต้องคนเดียวไหม คนเดียวนะคนเดียวอ่ะคนที่เลือกได้ค่ะที่ร้านเลยนะคะหนึ่งชิ้นขยะน่ารักเลยรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ ให้กับคนตาบอดได้นะคะ เป็นเบอร์รอบใหม่ไปกันต่อ แจกฟรีไปเลย2 ชิ้นนะคะ
มา ปีที่แล้วก็ลุ้น หามาได้ เงียบเลยเอ๊ะหรือว่ามีเบอร์8โทรหาเราแล้วเราไม่รับ
เออ
ซูมให้หน่อย
นึกถึงคำคำนั้นไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้
มา โหไม่ทุ่มเลยรถติดปะเนี่ย
เดิน
ทุกคนเห็นโซนสีฟ้าๆขวามือไหมคะ จะเป็นโซนทสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ณบริเวณศาลาภิรมย์ภักดีค่ะทุกคน เขาจัดไฟได้สวยงามมาก
ไม่เอาไม่เอา
ดูสิ
สวยเนาะ
สวยสวยเอียงด้วย โหเอียงด้วยเราอะ
ไม่มอง
ถ่ายไหมเนี่ย ยืนเลยครับ อบีฮานะมา ฉันคิดว่าประเทศไม่น่ามาดึกขนาดนี้
เออฉันก็ว่านั่นแหละ
อาจจะมาไปแล้ว
มาไปแล้ว มีพี่พยาบาลด้วย
เนี่ยถ้าบีทำงานถ้าบี พรุ่งนี้จะมาอีกใช่ไหม
ฮะ
พรุ่งนี้จะมาอีกเหรอมาอีกไหม
นี่ไม่มา นี้ คิดค่ะ